สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งหมูผมคลอดลูกแล้วนะครับ คือจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมไปซื้องัวนำชาวบ้านเนาะครับ เพิ่นก็ขายหมูให้ผมนำนะครับ เป็นหมูท้องนะครับ ตัวละ2,500นะครับ สองตัวนี่คือผมซื้อมา5,000นะครับ ตอนนี้มันก็ได้คลอดลูกแล้วนะครับ คลอดลูกแล้วนะครับ แม่หนึ่งคลอด10โตครับแม่หนึ่งอีกคลอด6โตครับ เป็นทั้งเบิด16โตนะครับ ก็มีคนมาจองนะครับจะขออีก10 หมื่นนะครับเพิ่นว่าสิมาเอาเพิ่นเหมาลูกมันนะครับ ตัวละ500นะครับ ก็เท่ากับว่า500เนาะมันก็16โต16โตกับ8,000นะครับ แต่ว่า ผมนี่ บ่ทันได้ขายนะครับ ผมว่าสิเลี้ยงไว้อีกจักประมาณเดือนกว่านะครับ ขายลูกมันตัวละพันนะครับก็สิได้เงิน16,000นะครับ แม่มันก็สิยังคือเก่านะครับตัวนี้เป็นความคิดผมนะครับ คือหมูนี่มันเลี้ยงง่ายครับพ่อแม่พี่น้องครับ กินห้ำบ่หลายนะครับ แล้วก็จะมากินเศษอาหารแน่นะครับ กินห้ำกินเศษอาหารนะครับ แล้วก็ กินหญ้านะครับหมูดำหมูนี่มันกินหญ้าเป็นคืองัวนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มันกินหญ้า กินเศษอาหารกินหญ้านะครับ นี่ครับลูกมันครับ บ่ทันได้ตอนนะครับ กำลังสิหาคนมาตอนให้นะครับ เพราะว่า เฮ็ดบ่ทันได้เป็นนะครับกำลังมือใหม่นะครับ มือใหม่เลี้ยงบ่ยากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะว่า ตอนนั้นมาเนี่ยมันท้องประมาณเดือน2เดือนเนี่ยนะครับ2เดือนกว่าเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมมาเลี้ยงมันก็เดือนกว่ามันก็คลอดลูกนะครับ ออกลูกก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ มันออกเองทางตามธรรมชาตินะครับบ่มีว่า มาเฝ้าหมูออกลูกมาเฝ้าเพราะว่าบ่เคยเลี้ยงจักเทื่อนะครับ อันนี้ก็ เทื่อแรกนะครับ ก็คิดว่ามันสิได้ผลผลิตอยู่นะครับ ว่าเพราะว่าหมูมันลูกหมูก็ค่อนข้างที่จะโตใหญ่แน่แล้วนะครับ ออกคลอดได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับ ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ เลี้ยงง่ายๆครับหมูดำแบบนี้ เลี้ยงง่ายๆนะครับ หรือว่าผู้ใดมีวิธีการเลี้ยงที่ดีกว่านี้ก็แนะนำผมได้นะครับ แต่ว่าผมว่าอีกเดือนกว่านี่ก็คงสิขาย ตัวละพันได้นะครับ ลูกมันนะครับ ประมาณตัวละพันสิเลี้ยงให้มันได้ขายได้ตัวละพันนะครับ ก็สิได้เงิน 16,000 คิดว่านะครับ แล้วก็แม่มันก็สิเริ่มสมเลยนะครับ เพราะว่าพี่เพิ่นว่านะครับ พวกเขาเจ้าเคยเลี้ยงเขาเจ้าว่าแยกลูกบ่โดนมันก็สมใหม่นะครับ ก็คงสิบ่โดนก็คงสิได้ให้เขามาสมหมูให้ใหม่นะครับ นี่คือความเคลื่อนไหวของบ่าวรุทธ สีเกดนะครับ นอกจากงัวแล้วนะครับ ก็ได้เฮ็ดหมูเสริมนะครับ คิดว่าสิทำกำไรให้เจ้าของได้นะครับ คันพ่อแม่พี่น้องก็ลองหาหยังเฮ็ดเพิ่มนะครับ คือผมนี่ นอกจากงัวแล้วนะครับ ก็มีไก่นะครับ ตอนนี้ก็เอาหมูเข้ามาเสริมนะครับ เพราะว่าให้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ผู้ใดสามารถเฮ็ดได้ก็ลองเบิ่งนะครับ หมูดำนี่ก็ขายง่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เขาซื้อไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะครับ หารกันผู้ละสี่ห้าคนจับกลุ่มกันนะครับ เอาหมูไปตัวหนึ่งจั่งซี้นะครับ ก็แบ่งพูดหารกันนะครับ มันก็ขายง่ายครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมนะครับ อาชีพเสริมรายได้เสริมนะครับ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พามาเบิ่งหมู มื้อนี้พามาเบิ่งหมูนะครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ